สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับวิดีโอ ของดอกไม้ป่า ความสวยงามแบบธรรมชาตินะคะ จะมีดอกหอม ขึ้นอยู่ด้วยนะคะ ดอกสีขาวไม่รู้ว่าดอกอะไร แต่เป็นดอกหญ้านะคะ นี่นะคะ ตรงฝั่งโน้นจะเป็น ไลแลกสีขาวกับสีม่วงนะคะ ไลแลกที่เขานำมาทำน้ำหอม กลิ่นหอมมากค่ะ ดอกไลแลก นี่นะคะ สวยสดใส ขึ้นเต็มเลยนะคะ ตรงนู้นก็เป็นไลแลก นี่นะ เต็มทุ่งเลยนะคะ นี่ก็ดอกหอม เดี๋ยวพาไปชมดอก ไลแลก อ๋อเจอแล้วค่ะ ต้นหญ้าหวานนะคะ นี่นะคะ ต้นหญ้าหวาน กำลังออกดอกเลยค่ะโอ้ยมีสองต้นสามต้นค่ะ พาไปชมดอก ไลแลกซ์นะคะ นี่นะคะ ดอกไลแลกสีขาว หอมมากค่ะ นี่ที่เขานำไปสกัดน้ำหอมนะคะ โอ้ยหอม หอมสุดๆค่ะ นี่นะคะ ตรงนู้นจะเป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงก็หอม ตรงนู้นสีขาว นี่นะคะ ดอกหญ้าก็ขึ้นเต็มเลยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ